ไปดิ ให้มันได้อย่างงี้ รับไปเต็มๆนะครับผม10,000เลยเหรอ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมแชมป์มวยไทยก็อย่าลืมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันดีกว่าเรามาทุนที่ 2,000 บาทนะครับผมเริ่มเบ็ดที่200เลยไป เดี๋ยวเข้า scatter เลยเหรอ มันเข้าให้เลยเหรอ พอดีเข้าให้เลยเหรอ สวยไป ไปมวยไทย มวยไทย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย 4,300 โอเคไปครับผม ได้มวยนี่ไงเดินไอ้มวยเข้าไปดิโดนไอ้มวยเข้าไปดิ 4,100 โอเค และไอ้มวยมาสุดไงไอ้มวยกูมาสุดด้วย 5,800แตกทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักเลยบอกเลย 5,700 ไปดิ ให้มันได้อย่างงี้ รับไปเต็มๆนะครับผม10,000เลยเหรอ 14,000ว่ะ เราว่ายมาด้วย รับไปเต็มๆที่ ขึ้นหมื่นอีกแล้วเหรอขึ้นหมื่นเหรอ โอ้ขึ้นหมื่น ขึ้นหมื่นอีกแล้ว โอ้ย 24,000สวย 5,600 สวยสวยสวย และเป้ง 5,550 โหแค่แตกไหนเนี่ย โห แตกไหนขนาดนี้เลยเหรอ 70,000 ไปดีครับผม เอาดีเข้าอีกแล้วมาดีครับผมรอบนี้ บอกเลย มีเลิกไปครับผม เออไปดิ อุ้ยโดน2ตัว 5,800 4,600ขึ้นหมื่นดิขึ้นหมื่น แล้ววายมาอีกโอ้โห 14,000เหลืออีก3ที แตกทุกดอกบอกเลยมีแตกทุกดอก 14,000 13,000แล้วดอกสุดท้ายมา แล้วก็แบบว่าแบบว่าเปี้ยงมาฟักโต๊ดของจริงแล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่ 14,000โอเคครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see goodbye ครับผม โอ้โห แตกยับยับเลยว่ะเกมนี้